กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับจี้เนาะและในวันนี้มีจี้เพิ่มเข้ามาใหม่อยู่หนึ่งจี้ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่าสาวน้อยไอรินไม่ใช่นะครับผมรองเท้าป้องกันนะครับผมยกเว้นค่าผ่านทางอะไรนะเมื่อกี้ขึ้นมาใหม่ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและโจมตีกลับนะครับผมเราไปดูความสามารถจริงๆน้องในสมุดกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าเป็นจี้ใหม่สุดแกร่งด้วยนะเอาละ จี้ป้องกันนะครับผมเมื่อตกมายังฝ่ายตรงข้ามพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและไปยังพื้นที่ของฉันที่ฉันเลือกนะครับผมแล้วก็มีผลแค่2ครั้งเนาะเป็นไอเทมจำนวนจำกัดนะครับผมและก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันได้รับ marble 80% ของค่าก่อสร้าง ถือว่าค่อนข้างโหดมากนะครับผมแต่จี้เนี้ยจะมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างก็คือ มันจะยกเว้นค่าผ่านทางแค่ตอนเราเดินไปตกบนเมืองศัตรูใน turn ของเราเท่านั้นนะครับผมถ้าสมมติว่าศัตรูทำการโจมตีเราดูดเราบัเชิญปาร์ตี้เราย้ายเงาเราอะไรทำนองเนี้ย skill นี้จะไม่ออกนะครับระวังไว้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ดูซิแนะนำกับอะไรแนะนำกับนาเดียนะครับผมซูเปอร์สตาร์เรน่าและก็เฟย์เนาะก็เป็นตัวละครที่ตกเมืองตัวเองแล้วก็จะมี action ต่างๆนะครับผมอย่างนาเดียก็ตกเมืองตัวเองแล้วก็เชิญเงาใช่ไหมใน turn ตัวเองนะครับผมซูเปอร์สตาร์เรน่าตกเมืองตัวเอง warp กับเมืองตัวเองที่มีหัวใจแล้วก็สุ่มสร้างเมืองหัวใจอื่น แล้วก็ส่วนเฟย์นะครับผมตกเมืองตัวเองแล้วก็ถ้าเป็นเมืองที่มี landmark ด้วยก็ดูด4ช่อง ในพื้นที่ที่จัดโอลิมปิกเนาะแล้วก็คูณ2เมืองทั้งหมดแล้วก็ warp นะครับผมใน turn ตัวเองด้วย ประมาณนี้เนาะเราไปดูวิธีการหากันเลยดีกว่า วิธีการหาจี้นี้นะครับผมจะต้องทำการหาอันนี้คืออะไรนักบวชแห่งดวงดาวนะครับผมแล้วก็นักบวชแห่งดวงอาทิตย์แล้วก็นักบวชแห่งดวงจันทร์เนาะอย่างละ2ชิ้นนะครับ ไม่น่าถามเนาะว่าอันไหนจะหายากA บวกนะครับผมมีเพียงอันเดียวเท่านั้นเนาะที่อยู่ในที่แรกนี้ดังนั้น อันเนี้ย A บวกน่าจะหายากนะครับผม ส่วนอื่นๆก็จะมีนักบวชดวงอาทิตย์ใช่ไหมสามารถแลกแสงล้มได้โดยการเอา2อันมาแลกนะครับผมส่วน นักบวชดวงจันทร์เนาะก็แลกแสงวิกตอรี่ได้โดยการเอานักบวชดวงจันทร์2ชิ้นมาแลกนะครับ ประมาณนี้ จะไปดูหรือเปล่าว่าแสงล้มกับแสงวิกมีอะไรเข้ามาใหม่ไหม โอเคไปดูก็ได้แสงล้มกับแสงวิกนะครับผม มีอะไรใหม่หรือเปล่าถ้ามีใหม่อ่ะมันก็น่าสนใจอยู่แหละที่จะเอามาแลกแต่ถ้าไม่มีอะไรใหม่นะครับผมก็ ใช้แสงเดิมในการ re-off ก็ได้เนาะ โอเค อยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะครับผมอ้าวแสงล้มก่อน ก็จะมี 70% สลายการนางฟ้าเนาะ 30% ป้องกันนะครับผม 60% เรียกฝ่ายตรงข้ามที่อยู่บนพื้นที่เที่ยวรอบโลกเนาะ 70% อัปเกรดแลนด์มาร์คคูณ 248 70สร้างหลุมดำคูณ 248 แล้วก็เมื่อมาถึงแลนด์มาร์ค 50% ดูด 3 ช่องหน้าหลัง ไม่มีอะไรใหม่นะครับผม ถ้าสายล้มไม่มีอะไรใหม่ สายวิกก็ไม่น่ามีอะไรใหม่เนาะทอย โอ้ ทอยเต่า double 28% อันนี้น่าสนใจ ลุงกำลังอยากได้ แล้วก็เมื่อถึงเกาะร้างออกเกาะ 85 อันนี้ก็เยอะนะครับผม หลุมดำ 20 กับเมือง อันนี้ก็มีประโยชน์อยู่เนาะ ชนะ 3 ครั้ง 90% เนาะ อันนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ 45% การ์ดดวง 2 ใบ ซื้อต่อคูณ 2 เท่า เมื่อมาถึงพื้นที่เที่ยวรอบโลก อันเนี้ยระวังหน่อยนะครับผม ไอออฟสุดท้ายเนี่ย มันชอบออกตอนที่เราไม่ต้องการให้มันออก แล้วมันก็จะออกทำให้การเล่นเกมของเราเสียรูปแบบไปเนาะ อันนี้ระวังด้วย ระวังไว้ให้ดี ลุงกำลังมีแผนที่จะเปลี่ยนออฟอันนี้อยู่ของหลุมดำมุดแถวนะครับผม อันเนี้ยออกบ่อยมาก 20% แต่ออกบ่อยสุดๆไปเลยเนาะ โอเค ออฟก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม เหมือนเดิม ก็มีแค่นี้ใช่ไหมสำหรับอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ น่าจะมีแค่นี้นะครับผม อ่ะ ไปดูอีเวนต์การรวมดิ รวมได้ไหม รวมไม่ได้นะครับผม หาแลกอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ ก็เข้าสู่ช่วงข้อหอสอตอของอรสบบบนะครับผม ก็จี้เนี้ยเป็นจี้ที่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่า 12 ช่องด้านหน้าของเราอ่ะ ไม่มีเมืองเราเลยนะครับผมในการทำอะไรกับเมืองเราสักอย่างเพื่อจะล้มเขาอ่ะ เราก็สามารถเดินไปตกเมืองศัตรูได้เนาะ แล้วก็วาร์ปกับเมืองของเราที่อยู่ไกลๆ แล้วก็ทำการล้มละลายศัตรูนะครับผม ถ้าเราใช้ตัวพวกนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวพวกนี้ แล้วก็ไม่มีตัวอะไรที่จะทำการวาร์ปกับเมืองเราและทำการล้มหรือว่าทำการวิกได้อะจี้เนี้ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผม อีกทั้งยังมีข้อเสียแบบข้อใหญ่ๆเลยตรงที่ ความสามารถมันจะออกแค่ turn เราเท่านั้นอ่ะ อันเนี้ย ลุงคิดว่าข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมสำหรับจี้นี้เนาะ แต่ถ้าใครเล็งเห็นว่า เฮ้ย เราชอบเดินไปตกเมืองคนอื่น แล้วก็ล้มละลายเองบ่อยๆนะครับผม อ่ะ ลุงแนะนำให้หานะครับผม มันเป็นจี้เดียวที่พอเราไปตกเมืองศัตรูแล้วเราวาร์ปกลับเมืองเราเนาะ อีกทั้งยังได้รับค่าก่อสร้าง 80% ถ้าเอาไปเล่นด่าน arena รับรองนะครับผม ตกเมืองตัวเองบ่อยๆ รวยเละ ยิ่งเล่นคู่กับบัตรเชิญปาร์ตี้อ่ะ มีเงินเชิญปาร์ตี้แน่นอน 100% นะครับผม ไม่ขาดเงินเลย แม้แต่ marble เดียวนะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคอหอสตอได้ประโยชน์อะไรจากช่วงนี้ไหม ได้นะครับผมด้วยความลังเลว่าเอ๊ะจะหาดีหรือเปล่าเนี่ยลุงพูดอะไรนี่ เดี๋ยวจะให้อยากหาเดี๋ยวจะไม่ให้อยากหาเนาะเอาเป็นว่าชั่งใจเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ปิดอีเวนต์น้องไอรินเนาะก็สู้ๆนะครับผมลุงเป็นกำลังใจให้ส่วนลุงนั้นก็จะสู้ๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเราจะสู้ไปด้วยกัน เราต้องชนะนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะเป็นคลิปรีวิวรองเท้าป้องกันแบบปิดฟรีๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆขอให้มีความสุขสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ เย้